ผมจะบอกว่านี่คือตลาดลับใกล้กรุงเทพได้หรือเปล่าครับเนี่ย เพราะพี่ๆบางคนก็รู้จัก แต่ก็ยังมีพี่ๆอีกหลายคนเลยที่ยังไม่รู้จักครับ แล้วก็ถามผมว่าอยู่ตรงไหนของนครปฐมเดี๋ยวพี่จะตามไป ตลาดที่นี่จะเป็นการรวมตัวกันของพี่ๆเกษตรกรในชุมชนนี่แหละครับ ที่จะเอาอาหารพื้นบ้าน พืชผักสวนครัวที่ปลูกกันในรั้วบ้านตัวเอง รวมถึงเครื่องเล่นงานฝีมือผ้าทอต่างๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมของชุมชน ให้เราได้ทำเพลินๆตลอดการมาเดินเที่ยวที่นี่เลยล่ะครับ
ตลาดที่นี่นะครับไม่ใช้ถุงพลาสติก ลดโลกร้อนลดพลาสติกตามมาฮะ
นี่คือตะกร้าที่เราเดินมาหยิบแล้วไปช็อปในตลาดได้เลยครับ พอซื้อของเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาวางคืนล่ะ อย่างที่ผมบอกไปละครับ ตลาดที่นี่จะเป็นการส่งเสริมลดการใช้ถุงพลาสติก รณรงค์ให้คนที่มาเที่ยวตลาดเนี่ยพกถุงผ้ากันมาเอง เห็นแล้วหิวกันไหมครับ ของกินพื้นบ้านอร่อยๆเพียบเลย พืชผักสวนครัวของพี่ๆเกษตรกรที่นี่คือปลอดสารพิษทั้งนั้นนะครับ คือเป็นตลาดหนึ่งที่น่ามาเดินมากคนไม่พลุกพล่าน ซื้อของเสร็จก็มีโซนมานั่งทานกันชิลๆ ที่นี่คือตลาดสุขใจที่อยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมแล้วครับ เสื้อผ้าสีสันสวยงามน่าซื้อไปฝากเพื่อนๆมาก ผมเองก็เดินดูจนรอบจนหิวแล้วล่ะครับ ขนมครกออร์แกนิกร้อนๆ กลิ่นหอมน่ากินสุดๆ ขนมครกสีม่วงนั้นทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับโอ้โหเมี่ยงคำเสียบไม้นี่ของโปรดเลย เครื่องแน่นเต็มคำมากครับอุ้ยนี่ก็ของโปรด ข้าวเหนียวปิ้งอินทรีย์ธัญพืช ดูสิครับ ชิ้นใหญ่ใส่เมล็ดธัญพืชมาแบบจุกๆ ดูไส้กล้วยสิครับ นี่คือของชอบผมมาก กล้วยแคลเซียมที่นี่ก็มีนะครับ เขาจะใส่กล้วยงาดำรำข้าวลงไป กลิ่นนี่ยังหอมเลย รสชาติก็จะหวานกล้วยแล้วก็ออกมันๆ มะเขือเทศจิ๋วสดๆ ชาวบ้านปลูกเองหวานเจี๊ยบปลอดสารพิษด้วยครับ ที่เห็นอยู่นี่คือลูกฟักข้าว จะสกัดออกมาเป็นเครื่องดื่ม โอ้โห รสชาติผมก็ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ ที่เห็นพี่เขากำลังตักอยู่นี่คือไอติมนมแพะ รสชาติก็จะออกแบบนัวๆหอมๆมันๆ อร่อยดีเหมือนกันครับ อิ่มๆผมก็พาออกมาเดินย่อยทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพลินๆ นั่งระบายสีปั๊มรูปในกระเป๋าผ้า ใครวาดรูประบายสีเก่งๆเชิญเลยครับ แล้วก็ยังมีของพื้นบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสมุนไพรน้ำหอม ซื้อเก็บไว้หรือจะเป็นของฝากได้เลยครับ ตรงนี้ทำสีย้อมผ้าจากวัสดุธรรมชาติ ใครชอบปั้นก็มานั่งปั้นดินเหนียวกันตรงนี้ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันนะครับ